นะครับ มันเฮ็ดได้จังซี่มันก็มาตรฐานแหละครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่ว่าปัญหาคือมันอ้อยมันเยอะครับ มันเยอะแล้วมันก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำอย่างนี้แหละครับ แต่จะทำได้เฉพาะแปลงที่ แปลงที่ จะทำพันธุ์แค่นั้นเพราะมันเป็น คือมันเป็นอ้อยพันธุ์มันก็ คือถ้ามันมีมีใบมีกาบมันเนี่ยนะครับ สางใบมันเนี่ย ใบมันเนี่ยนะครับ กว่ามันที่จะกว่ามันจะงอก มีนานะครับก่อนมีนาเนี่ยเม กลุ่มผ้ามีนาเนี่ยฝนก็สิตกได้หาลังเทือหาลังมือนะครับ ก็เลยต้องเร่งปลูกนะครับ เพิ่นก็ได้สางใบอ้อยไปจังสี่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับจาตุรงค์ การเกษตรครับ พามาเบิ่งอ้อยพันธุ์ครับ เอ่อ จะเป็นขอนแก่นสามล่ะครับพี่น้องบ่แม่นลำใหญ่ๆเบอร์เจ้าของหน้าเพิ่นบ่อยู่ถามเพิ่นแล้ว แต่ว่าเป็นของกันที่ผมเคยถ่ายแล้วของผสม นะครับ ของตะสม มาทำให้ครับ เพื่อนน้องแสง ผมก็สงสัยว่าทำไมเขา เขาขึ้นลอกกาบนะครับ ถามไปถามมามันเป็น ข้าเจ้าจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับมันคืออ้อยพันธุ์ที่ ที่ นะครับเอามาจากโรงงานครับเป็นเป็นสิเป็นอ้อยโครงการส่งเสริมของ โรงงานนะครับ เพราะว่าอ้อยพวกนี้จะเป็น ปลอด ปลอดเชื้อเป็นอ้อยสะอาดนะครับ เพิ่นเลยบ่อยากให้ ให้ได้มันสะอาดมันตัดง่ายนะครับ เพิ่นจ้างคนงานนะครับ เอาไรวันมานะครับ มา มาเขาเรียกว่าปอกกาบอ้อยสอกาบอ้อยนะครับ ก็ใช้คนงานเรานี่แหละนะครับ มันก็เลยเฮ็ดดีนะจังหน่อยนะครับ คือถ้ามันทำได้อย่างนี้ทุกแปลงมันก็ดีนะทั้งอ้อยที่จะส่งโรงงาน แต่ว่าปัญหาคือมัน มันก็ต้องจ่ายค่าแรงอยู่ดีเขาก็เลยตีใบเอาซะนะครับ นี่ก็คือให้เบิ้งวัตถุประสงค์ก็คือว่า ถ้าแปลงไหนที่เขาจะเอาไปทำพันธุ์เนี่ยเขาก็จะทำดีๆอย่างนี้แหละครับ พอมาตัดเขาก็ตัดตัดโคนตัดปลายตัดโคนตัดปลายไปเลยนะครับ นี่สิ นู่นแหละนะครับ อีกสักสองเดือนนู่นแหละ ถึงจะได้ตัดได้นะครับ มันเฮ็ดได้มันก็สะอาดนะครับ สะอาดดีนะครับ คนงานเขาก็ อยากเข้าไปตัด นะครับ เพราะมันเป็น คือมันเป็นอ้อยพันธุ์มันก็ คือถ้ามันมีมีใบมีกาบมันเนี่ยนะครับ สางใบมันเนี่ย ใบมันเนี่ยนะครับ กว่ามันที่จะกว่ามันจะงอกนะครับ เพราะมันถูกฝังลงไปในดินเนี่ยนะ นะครับ เพิ่นก็เลยใช้วิธีการลอกใบออกซะให้ตามันนะครับนี่ใช้เบิ้ง นะครับ ตามัน โอ้ตาย เนี่ยนะครับ ตามันจะได้ปงไงปงนี่ก็คืองอกนะครับ วิธีการมันนะครับ เนี่ยนะครับเบิ้งตั้งแต่โคน นะครับขึ้นมา มันล่ำมาใหญ่แล้วครับ นะครับขึ้นมา เวลา ไปปลูกมันสิได้งอกง่ายแค่นั้นแหละครับอัตราการงอกมันสิง่าย นะครับพามาเบิ่งของ เพิ่นเป็นกูรู นะครับทั้งด้านอ้อยนะครับ ก็แปลกใจผมก็เลยไปถามว่าถามน้องว่า เขาจะลอกใบออกแค่อย่างคือมันเป็นแปลงที่จะสำหรับทำพันธุ์นะครับก็เลยทำให้มันดีๆแค่นั้นแหละครับ สางใบก็ตัดง่ายนะครับ แล้วก็อัตราการงอกก็จะง่ายขึ้นนะครับ เวลาไป เอาไปปลูกนะครับ เบิ้ลก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับดูเห็นไหมครับ ลงไปเงาลงไปพูนนะครับ ไม่มันจะไม่ค่อยได้เจอละครับเพราะว่าเขาก็ อ้อยส่วนใหญ่ก็มี คือว่าคือมันมีอ้อยเยอะมันไม่มีเวลาที่จะมาทำอย่างเงี้ยนะครับ นั่นนะครับ เพื่อนก็จ้างคนงานเขามานะครับ พื้นที่หลายเด้แต่สม แกจะมีรถ นะครับตัดอ้อยพ่วงข้างนะครับติดรถไถเนาะแล้วก็เครื่องตีใบแบบอุโมงค์นะครับ สนนราคากับ ลงทุนหลายล้านอยู่ครับ ซ้ำปันครับซื้อรถตัดอ้อยละนะครับ พามาเบิ่งนะครับ ก็คือดูแปลงอ้อยแอแปลงอ้อยพันธุ์นะครับที่ที่นะครับสางใบอ้อยออกนะครับเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือให้มันตัดง่ายแล้วก็คนงานก็จะได้ไม่เกี่ยงไม่อะไรนะครับ แปลงอ้อยมันก็สะอาดนะครับ มันเฮ็ดได้จังซี่มันก็มาตรฐานแหละครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่ว่าปัญหาคือมันอ้อยมันเยอะครับมันเยอะแล้วมันก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำอย่างนี้แหละครับแต่จะทำได้เฉพาะแปลงที่ แปลงที่ จะทำพันธุ์แค่นั้นนะครับแล้วอีกอย่างเป็นอ้อยส่งเสริมจากโรงงานครับเพื่อนก็เลยต้องเฮ็ดให้มันดี นะครับ นั่นนะครับ อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามแหละพี่น้องบ่แม่นพันธุ์หยังดอก เป็นแนวนี้ อย่างคนซื้อคนมาซื้อก็เห็นได้พี่น้องเขาก็จะจูงใจเขาจะซื้ออยากซื้อเด้ เพราะว่ามันหนามันแตกก่อหนานะครับ ก็เลย แปลงนี้สิว่าแม่นของเราดอกมันของเพิ่นดอกมั้ง นะครับเพิ่นเฮ็ด ยาวนะครับกะสุดลูกหูลูกตาแล้วครับ นี่ เพิ่นเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันนะครับ ก็บางคนก็ไม่ต้องแปลกใจแหละครับช่องนี้เป็นเรื่องอ้อยเลยโดยเฉพาะนะครับ นะครับก็มีมันสำปะหลังเขามาแซมแล้วแต่ฤดูกาลนะครับ นี่นะครับ พอลอกกาบแล้วสวยนะครับวัตถุประสงค์ก็เพียงแค่ให้มันความสะดวกนะครับ ตัดง่ายนะครับ แล้วมันก็สะอาดสะอ้านจริงๆนะครับ แต่ว่าล่องทีนะนะครับล่องที นะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ประสงค์ที่ใส่รถตีใบนะครับ มันทีนะครับคือแปลงคือใช้คนตัดนั่นแหละไปทำพันธุ์โดยเฉพาะนะครับ โอเคพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละครับครับผมขอบคุณครับ อีกช็อตหนึ่งครับ นี่นะครับ บรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องนะครับ อีกสักสองเดือนนะครับ สิงหานะครับกันยาตุลานะครับเพื่อก็จะเริ่มแล้วนะครับ ก็กว่าจะปลูกจริงๆกับพฤศจิกาพุ่นละส่วนสิแล้วพี่น้องถ้ามันเลทไปนะครับ แต่ว่าธันวาก็จะเป็น อาการเปิดหีบของโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นต้องเร่งปลูกนะครับ เร่งปลูก ถ้าธันวามาก็จะไปยุ่งนะครับไปยุ่งยากกับหนึ่งนะครับเกี่ยวข้าว สองโรงงานก็จะเปิดหีบสิบธันวาเนี่ยก็น่าจะเปิดแล้วนะครับ เพราะต้องรีบเปิดเร็วนะครับ ผลของการเปิดเร็วก็คือ ตัวเกษตรกรก็ คือฝนจะตกนะครับ มีนานะครับก่อนมีนาเนี่ยเม กลุ่มผ้ามีนาเนี่ยฝนก็สิตกได้หาลังเทือหาลังมือนะครับ ก็เลยต้องเร่งปลูกนะครับ เพิ่นก็ได้สร้างใบอ้อยไปจังซี่พี่น้องนะครับสิได้ใส่ง่ายเด้อ นะครับ เร่งปลูกนะครับ นี่ว่า มันก็เฮ็ดง่ายขึ้นนะพี่น้องว่าเป็นอย่างดอกวัตถุประสงค์ก็คือให้ตัดง่ายแค่นั้นแหละครับ คนงานเข้ามาเห็นก็โอ้ย ตัดว่างตัดว่างนะครับ แต่ว่ามันก็ข้อเสียมันก็คือว่า นะครับ อ่ามันจะมีต้นทุนอีกส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนของ ค่าแรงงานที่นะครับ เป็น คนที่มาสางใบอ้อยนะครับเมื่อละสามสี่ร้อยคนได้พี่น้องนะครับ นะครับ พาเขามาเบิ่งไกลๆนะครับ แต่ว่าคนงานเขามาตัดเขาก็ยิ้มพอตัดตัดโคนแล้วก็ตัดปลายตัดโคนแล้วตัดปลายแล้วก็มัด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  นะครับใส่สิบห้าถึงยี่สิบลำเองนะครับตัดอ้อยพันธุ์ บ่ยากเพราะว่าปกติอ้อยพันธุ์นี่จะรกครับ มันรกนะครับแต่นี่เพิ่นคงเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับเฮ็ดให้มัน สะดวกนะครับ ครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีมีการลงทุนนะครับ มันมีด้านดีก็ด้านเสียนะครับ เสียก็คือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า คนงานมาเห็นก็จะจูงใจให้คนงานตัดแค่นั้นแหละครับ ว่ามีอีกยังแหละครับ นะครับเบิ่งงามอยู่ครับ อีกสักสองสามเดือนนะครับเดี๋ยวก็คงจะเป็นพันธุ์ได้เต็มเต็มประสิทธิภาพเขา นะครับ มีแต่ให้อ้อยแหละครับสุดหูทุกตา ครับผม